สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม เอ Auto Review วันนี้เราจะพาไปพบกับตำนานแห่งรถกระบะออฟโรดที่ครองใจคนรักการผจญภัยมาหลายสิบปี นั่นก็คือ Jeep Gladiator SJ รุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คันนี้ ซึ่งมาในโทนสี olive drab ที่ให้ความรู้สึกดุดันเข้มแข็ง และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวตั้งแต่แรกเห็น รถคันนี้ถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของ Jeep ในยุค หกสิบ เอส จนถึง แปดสิบ เอส และยังคงเป็นที่นิยมในกลุ่มนักสะสมและคนที่ชื่นชอบรถออฟโรดคลาสสิกจนถึงทุกวันนี้ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Jeep Gladiator SJ สืบทอดความแข็งแรงแบบทหารมาจาก Jeep Willys เอ็ม บี ในยุคสงครามโลกครั้งที่สองด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าเอกลักษณ์แบบเจ็ดช่องที่เป็นเอกลักษณ์ของ Jeep ทุกยุคสมัยเส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้ดูเรียบง่ายแต่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่ง ลักษณะทรงเหลี่ยมและบอดี้บนแชสซีบ่งบอกได้ทันทีว่านี่คือรถกระบะที่พร้อมลุยทุกสภาพถนน ฝากระโปรงหนาแน่นโคมไฟหน้าทรงกลมคู่เป็นเอกลักษณ์แบบคลาสสิก และกันชนเหล็กที่ให้ความรู้สึกทนทานในสไตล์ออฟโรดแท้ๆสี olive drab ที่เราเห็นอยู่ทำให้บุคลิกของ Gladiator ยิ่งดูดุดันราวกับรถทหารที่พร้อมจะออกไปบุกตะลุยในทุกเส้นทาง เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นได้ถึงระยะฐานล้อที่ยาว ซึ่งช่วยให้การบรรทุกสัมภาระหนักๆเป็นเรื่องง่ายพื้นที่กระบะด้านหลังกว้างขวาง แข็งแรงพอจะขนของหนักหรือใช้งานในไร่นา ฟาร์มหรือแม้แต่ในสนามออฟโรดสุดโหดล้อขนาดใหญ่และช่วงล่างที่ยกสูงทำให้ Gladiator SJ พร้อมจะลุยทั้งเส้นทางโคลนลูกรังหรือแม้แต่หิมะโดยไม่เกรงกลัวอุปสรรค การออกแบบประตูและกระจกยังคงกลิ่นอายยุค หกสิบ เอส อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นกรอบกระจกแบบโครเมียม หรือการใช้เส้นสายเรียบง่ายแต่ดูคลาสสิก พูดถึงสมรรถนะการขับขี่ Jeep Gladiator SJ มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลายตามแต่ละปีการผลิต เริ่มตั้งแต่เครื่องยนต์ หก สูบแบบอินไลน์ไปจนถึงเครื่อง วี แปด ที่ให้กำลังเหลือเฟือสำหรับการลากจูงหรือขับขี่ในเส้นทางออฟโรดกำลังสูง เกียร์ธรรมดาเป็นมาตรฐานในยุคนั้นทำให้คนขับได้สัมผัสความดิบแท้ของรถออฟโรดจริงๆ ช่วงล่างแบบแข็งแรงของจี๊ปและระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเต็มรูปแบบช่วยให้การลุยเส้นทางขรุขระเป็นเรื่องง่าย Gladiator SJ มีชื่อเสียงในเรื่องความทนทานไม่ว่าจะเป็นการขับในภูเขาลุยแม่น้ำหรือการใช้งานในงานก่อสร้างรถคันนี้สามารถรับมือได้สบายๆแม้จะเป็นรถยุค หกสิบ เอส แปดสิบ เอส แต่ Gladiator SJ ให้ความรู้สึกในการขับที่มั่นคงด้วยโครงสร้างแชสซี Body on Frame ที่แข็งแรง และระบบกันสะเทือนที่ออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกหนักๆการควบคุมพวงมาลัยแม้จะไม่แม่นยำเท่ารถสมัยใหม่ แต่ก็เพียงพอสำหรับการขับในสภาพเส้นทางออฟโรดหรือทางดินที่ขรุขระ เสียงเครื่องยนต์ วี แปด ของบางรุ่นยังให้โทนเสียงทุ้มลึก สร้างความรู้สึกทรงพลังที่เป็นเอกลักษณ์ของรถอเมริกันคลาสสิก ในส่วนของภายในห้องโดยสาร Jeep Gladiator SJ ยังคงสไตล์เรียบง่ายเน้นความทนทานและการใช้งานจริง เบาะหนังหุ้มด้วยหนังหรือไวนิลที่ทำความสะอาดง่าย แผงคอนโซลออกแบบให้ใช้งานสะดวก แม้จะไม่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมือนรถในปัจจุบัน แต่ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างมีเหตุผล มาตรวัดความเร็วและรอบเครื่องอ่านค่าได้ชัดเจน ปุ่มควบคุมต่างๆออกแบบให้ใช้งานง่าย แม้ในสภาพที่มือเปื้อนโคลนหรือใส่ถุงมืออยู่ พื้นที่โดยสารกว้างขวางพอสำหรับผู้โดยสาร สองถึงสาม คนด้านหน้า และให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย ด้านระบบความปลอดภัยในยุคนั้นอาจจะยังไม่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างถุงลมนิรภัยหรือระบบควบคุมการทรงตัว แต่ Jeep Gladiator SJ ใช้การออกแบบโครงสร้างที่แข็งแรงเป็นเกราะป้องกันหลักสำหรับผู้โดยสาร และนี่เองคือเหตุผลว่าทำไมรถคันนี้จึงยังคงอยู่ในสภาพดีแม้ผ่านกาลเวลามาหลายสิบปี สำหรับราคาในปัจจุบัน Jeep Gladiator SJ รุ่นนี้ถือเป็นของสะสมที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับสภาพและความหายากในตลาดสากลราคามักเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณหลักแสนถึงล้านบาทหากเป็นรุ่นที่บูรณะสมบูรณ์หรือมีเครื่องยนต์ วี แปด หายากราคาสามารถพุ่งขึ้นไปถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือมากกว่านั้นสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถออฟโรดคลาสสิก นี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าทั้งในแง่การใช้งานและการสะสม โดยรวมแล้ว Jeep Gladiator SJ รุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คันนี้คือรถกระบะออฟโรดที่ผสมผสานความดิบ ความทนทานและเสน่ห์คลาสสิกได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่บ่งบอกความเป็นจี๊ปแท้ๆ สมรรถนะที่พร้อมลุยทุกสภาพถนนภายในที่ใช้งานได้จริง และความเป็นเอกลักษณ์ของสี olive drab ที่สื่อถึงรากเหง้าของจี๊ป ในยุคทหารมันคือรถที่ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะ แต่คือประวัติศาสตร์บนล้อที่ยังคงวิ่งได้อย่างสง่างามจนถึงทุกวันนี้ และนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไม Jeep Gladiator SJ ยังคงเป็นหนึ่งในตำนานที่คนรักรถทั่วโลกไม่เคยลืม